เอาเลยครับกับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำระเบิดรูปภาพนะครับ จะเป็นยังไงเราไป อ่าสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับมี ที เอ็น ที แล้วก็รูปภาพ รั้ว แล้วก็ ไฟแช็กนะครับวิธีทำเอารั้วมาอย่างนี้ก่อน แล้วก็กดชิป หรือไม่กดก็ได้ วางรูปภาพอย่างนี้ คุณอยากให้ มัน เยอะเท่าไหร่คุณก็ใส่ไป ผมใส่เท่านี้พอ แต่การที่คุณใส่เยอะทำให้ เวลาคุณจุด ที เอ็น ที อาจจะทำให้คุณแหลกได้นะครับ นี่ใส่เข้าไปอีก นี่
ไม่หยัง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไปอีกนะครับ
บ้า
แล้วก็ใส่ตรงนี้อีก โอเค แล้วก็ ทุบรั้ว ทุบรั้วออกแล้วรีบวาง ที เอ็น ที นะครับ ก็เราก็มาจุดกันเลย
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
นี่ มันก็ระเบิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้